อันนี้
ศูนย์สีแดง
ก็สิมา
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ หวัดดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด
ครับผม
ตุลาคม มื้ออื่นเด้อค่ะ เป็นงานค่ะ เป็นงานที่หอปู่ชีปะขาว คือมีกลองยาวรำถวายพร้อมกับแห่ต้นเงินนะคะ ก็คือคุณอิหยังกับแม่มาเบิ่งนะ เออ
ศิวลี
เออ ศิวลีนะคะ เพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ ต้น ต้นมะขามเพิ่นได้สามต้นเพิ่นได้งวดเนี่ย
ครับมางวดนี้สาม
ค่ะ มาเรื่อยค่ะมาเออ
งวดก่อนมาจักต้นน่ะเจ้
สอง
สองค่ะ
งวดก่อนมา
เอองวดได้สาม
สอง โอ
งวดห้ น้าอย่าได้หาอยู่ <laughs>
ครับ <chuckles>
น่าคันแม่นปู่ซุกใส่คัก
เออเข้าบนล่างเลยแม่นบ่
คันแม่นปู่ซุกใส่คักคักสิเฮ็ดมาห้าต้น
โอ้ บ่น่าสิมาห้าต้น
สาธุให้ได้
ครับ อาสาธุ
อืมขอให้ได้เนาะค่ะ
ๆครับผม
ซุกใส่คักคักเด้อปู่เด้
เนาะเอา อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
อ
สา
เพราะว่า
ธุ เออ ตุปู่เพิ่นก็ให้ดี
เป็นคนเฮ็ดจริงทำจริง
ครับอืม
อืม เลาก็มาถวายตลอดมาทุกงวด
ครับ
เสีย
มาทุกงวดครับ
เที่ยวมาหาปู่ตลอด
ครับ
แม่นค่ะมาผู้เดียวเลยบ่ได้
มาทุกงวด มาด้วยใจใสศรัทธามาคนเดียวเลย สายเดี่ยวค่ะ
ฮะ อืม
จนว่าคนอยู่พู้นบอก โอ๊ย งึดหลายพะนะ งึดงึดคักคนนี้อะนะ
<laughs> งึด งึดใจหลายแม่นบ่
งึดใจหลายพะนะ
ค่ะ มาเดินทางมาก็บ่แม่นไกลไกลเนาะค่ะ จากกรุงเทพนะคะ ค่ะ เพิ่นก็มาร่วมถวายต้น ถวายต้นนี่ล่ะค่ะ ต้นบักขามปู่เอิ้นต้นบักขามเนาะค่ะสามต้นเด้อปู่เด้อ
ต้นมะขาม ครับผม
งวดหน้าให้ได้ห้าต้น ให้ ให้ซื้อได้ว่าเถาะไป อย่าให้เขาให้น้อย
อา
ซุกใส่คักคักติ <chuckles>
<laughs> เออ อย่าให้เขาขืนคืองวดนี้
เออ
<laughs> ขนาดเขาขืนยังได้
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ได้เข้าบนล่างเนาะค่ะเพิ่นก็
ครับผม
นี่ล่ะแรงบันดลบันดาลด้วยความเชื่อเชื่อของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เชื่อและศรัทธา
ครับ
มันก็เลยเกิดอีหลีเนาะค่ะเพิ่นก็มาประจำ
ครับผม
เพิ่นก็ทำบุญร่วมกับแม่ครูตลอดเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิได้แห่ต้นเงินเนาะค่ะ
ครับ แม่นแม่นเพิ่นบ่มาเพิ่นก็ถวายเงินอยู่มาเป็นประจำครับผม
แล้วก็พร้อมกลองยาว ค่ะแม่นเพิ่นบ่มาเพิ่นก็โทรมาทางช่องเนาะค่ะก็เอาขึ้นให้ตลอดนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีนางสาวมณีรัตน์นะคะ พิมพ์ พิมดานินพร้อมครอบครัวกับนางเบญจมาภรณ์ผ้าดีนะคะ เพิ่นก็ร่วมปัจจุปัจจัยพร้อมกับโปรยทานได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆค่ะ นี่ล่ะ ได้รับมื้อวานค่ะ โปรยทาน สำหรับโปรยทานผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดมาได้เด้อค่ะ เพราะว่ายังขาดแคลนอยู่ <laughs> วันที่เก้า
ครับผม
วันที่เก้าสิได้หว่านโปรยทานหลายเด้อ
เพิ่นเพิ่นส่งมาอีกลังหนึ่ง แต่ว่าสิมีอีกเพิ่นให้เพิ่นให้แยกอีกอันหนึ่งสิบ่มีเหรียญ
อืม
ว่าสิเอามายัด ยัดเหรียญใส่อีก
บ่ เอาเหรียญใส่
ค่ะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นนั่นไว้แล้ว
ค่ะ แม่น
เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องหว่านโปรยทาน มื้อวันที่สามสิบเอ็ดก็หว่านอีก โปรยทานเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่เก้าอีก เพราะมันงานหลายน่ะค่ะ
ว่าก็เฮ็ดไว้หลายถุงอยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เฮ็ดไว้รวบรวมกันเนาะค่ะ ก็ได้บุญคือกัน ถือว่าเราได้แจกได้จ่ายเนาะค่ะเนาะ ได้บุญได้กุศลไปนำกัน
ค่ะ
แล้วก็ร่วมสนุกไปนำกัน สิได้เบิ่ง มื้ออื่นสิได้เบิ่งสาวอิหยังสาวรำวงญาติ <laughs> ญาติเหรียญโปรยทาน <laughs>
<laughs> ชุดนี้ก็มีเด้อค่ะ ชุดยิ้ม ชุดเสี่ยเอก
เออ
ชุดเอ๊ะ
ติ
เสี่ยต้อย
เออ เสี่ยเอกเสี่ยต้อยติ
มี มีผมคนละสีพร้อม <laughs>
<laughs> ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นน่ะติถ้ารอติดตามเนาะค่ะ
ผู้ใดสิมาบ้านใด
แต่ว่าปู่ปู่เพิ่นก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่วันบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าปู่ชีผ้าขาวเพิ่นสิปล่อยเองเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใหม่บ่หรือจั่งใดก็ลองพินิจพิจารณาแล้วก็เยี่ยมถามเด้อเด้อมื้อนี้ลอตเตอรี่ว่างอยู่นั่นมีบ่หั้นมีสิได้ลงไปเอา
ครับ ครับผม ครับ <chuckles>
<laughs> เพิ่นมานั่งท่าอยู่ค่ะลอตเตอรี่สองสามแผงเนาะค่ะ
ครับ เออ เพิ่นก็วางรางวัลใหญ่มาส่งติ
เออ รึเพิ่นสิได้รางวัลหยังก็ลองถามปู่เบิ่ง
ครับ
ท้ายท้ายตัวใดหน้าตัวใดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ อ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ ผู้ลางคนก็ได้อาหารกลางวันทุกมื้อนะคะ
ครับผม
แม่ครูหยอดหน่อยหนึ่งมื้อคืนนี้ปู่ว่ารถแดงว่าซั้นนั่น
ค่ะ ค่ะ
รถแดงปู่ก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งแม่ก็ซื้อศูนย์เจ็ดหนึ่งอย่างละยี่สิบบาท
อืมแม่ครูหก
ฟลุกค่ะฟลุกได้เจ็ดหนึ่งศูนย์
ได้สามตัว
<laughs> ได้สามตัวค่ะก็บ่ได้หลายนะคะซื้อพอได้ฟังนี่ล่ะค่ะพอได้ลุ้นเนาะค่ะ
ไม่ใช่บ่คือมันเป็นบนล่าง
เป่าอยู่ว่าซั้นแม่ครูออกเป่ามันออกเจ็ดแปดเด้อ
ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ปู่ว่าแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะโอ๊ย
ค่ะ ปูว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามาซื้ออยู่เจ็ดแปดกับสิบจักไปซื้อจั่งใด
ผิดแต้มหนึ่ง ค่ะ
อืม
ได้เสยแม่นบ่
ได้ซื้อกันทั้งบนทั้งล่าง
เออหายามสิได้เนาะค่ะ
ปูว่าเก้าสิบก็เลยซื้อสิบนำค่ะ
พุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องนิมนต์ปู่มารับต้นเงินต้นผ้าป่าเด้อปู่เด้อปู่ศรีวลีเพิ่นได้นำมาถวายเป็นหูแก้วตาใจเป็นหูแก้วตาทิพย์ให้ลูกหลานได้เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆนิมนต์ปู่
สาธุ สาธุปู่
เออฮะมาแล้วเออแต่งขันนิมนต์อืมปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องมารับขันพร้อมกับปัจจุปัจจัยของอีนั่งล่ะนำมาถวายว่าท่านว่า อืมอ่าพ่อรับขันก่อนค่อยคุยกันนะลูกนะอ่าว่ายังไงลูกนะ
นั่นแหละค่ะพ่อ
เออมาแล้วอีนั่งนะก่อนนางสาวถือว่าลือเนาะ
ค่ะ
จันพึงอืมขอถวายต้นการะพึกษ์หรือว่าต้นมะขามขามต้นถวายปู่ตาและปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าทองนะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยใจใช้คาถาอันแรกกะอืมอยากคืออยากขังอยากคอยอยากแขนอือพอเออหนักใจหลายกับมืออือพอพ่อได้แก่ได้ปกดูได้เออได้ยินเสียงอือพอกับมือกำลังมกกำลังใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
กำลังใจจะต่อสู้กับชีวิตไปข้างหน้า เออผู้รักคนกะเออถึงไรไม่ตอกอีพอเอ้ยกะเดินมาหาอีพอนี่แหละ พ่อได้เรื่องปากอาปากได้ว่าค่ะ ได้กินได้ท่านได้เฮือกได้ขังน้ำมันคู่มาเชื่อระลึกกันหน่อยถึงเวลาอีพอก็ให้เบิกบุญจังมันเป็นบุญเป็นคุ้มผัดว่าเด้แม่งว่าลูกอืม
ค่ะ
มันเป็นจังขันอยู่ที่ความเชื่อ อยู่ที่เราศรัทธา อยู่ที่การกระทำของลูกของร้านลูกร้านมีความจริงใจทำได้
อืม
เอออย่าเคยอย่าขังอื้ออื้อล้อเพิ่งก็หายละ ว่ามาเพิ่งบ่หายละถึงเวลามันก็ได้ลูกอืมใจเย็นแล้วลูกเด้ออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
รับก่อนอืม ต้นการะพึกต้นโพเงินต้นโพทองอืม
ค่ะ จ้ะ
ด้วยบุญบารมีแห่งองค์ปู่คือพระขาวพ่อปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง ลงมาเป็นชักคือพยานให้อีนางละนางสาวศิวลีนามสกุลจันเพ็ง ขอให้เจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า เฮงๆแล้วก็รวยรวย
สาธุสาธุสาธุค่ะปู่ สาธุค่ะ
หัวหน้าได้อยู่นี่หัวหน้า
โอ๊ย สา
อืม
ธุค่ะปู่
หัวหน้าเฮ็ดคือได้หลายคนนึง
สาธุ
งวดหน้าบ่ปู่
งวดถึงมานี่แหละอืมเขาได้เอิ้นงวดหน้า
คุณศิวลีเพิ่นว่า
คันงวดเมื่อวานเขาเอิ้นอดีต
ครับปู่
งวดปัจจุบัน
งวด
กำลังถึงมา
งวดหน้าถ้าได้ได้ห้าต้นซั้นปู่ คุณศิวลีสิถวาย
เอาจังคือพ่อบอกหาต้นพ่อบอกหาต้นกันนะว่า
เอาจั่งใดปู่
ฮูจักว่าคือให้อื้อหน้า คือว่าลืมอืม
ครับ
พร้อมเพื่อนพ้องน้องคือเนาะ
ครับ ครับ
พ้องเพื่อนพ้องน้องคือ ให้ทำมา เออให้ทำมาเนาะ ฮูจักบ่ บ่ไม่อดีตเด้อปัจจุบันนะอืมกำลังถึงมาถึงอนาคตกำลังถึงมาถึง จะได้ทำต้นโพเงินโพทอง จะได้ทำต้นมะขามมาถวายพ่อห้าต้นพ่อไม่เอา
ปู่เว้า
พ่อจะเอาเก้าสิบเก้าสิบจะเอาเก้าสิบ
จะเอาเก้าสิบ
สาธุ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 
อืมจะเอาเก้าสิบงวดถึงมานี่คือเอาเก้าสิบ
สาธุค่ะพ่อ
ครับปู่ สาธุครับ
ได้ขึ้นได้สั่งได้มือบนความกึ่งความพ่านกันคือเอาเก้าสิบเข้าใจว่าลูก
เข้าใจอยู่ปู่
ค่ะ
เออเออนั่นคือว่าลือก็ต้องให้ได้เก้าสิบเก้าสิบเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
อืม รับรองว่าเก้าสิบยังไงก็ไม่เต็มยังไงก็ไม่เต็มอืมเก้าสิบยังไงก็ไม่เต็มเนาะ
เก้าเก้า ครับปู่
เออเพราะว่ามันบ่ได้เต็มหรอกหน้าบ้านเนี่ยอืม เก้าสิบตรงนึงอืมเก้าสิบตรงนึง
เก้าสิบต้นหนึ่ง
อืมมันเป็นจังซั่น
<laughs> โอ
อืม เออมันแค่เก้าสิบต้นหนึ่งเหมือน
<laughs>
เอาอือเรื่องอือพอ มาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมือแอบเปิดมือช่อเลย ถ้าอย่างนั้นมันจะมันเหรอ ใช่ไหมอืม
ครับปู่ครับ
มันง่ายเกินไปนะอืมมันก็ต้องเก้าสิบต้นหนึ่งอืม มันจะสิเต็มได้จังได้แค่เก้าสิบต้นหนึ่งไหมวะอืม
ครับปู่
เออมันต้องเป็นจังสัน เพราะฉะนั้นอือนั่งถือว่าลือต้องเอามาเก้าสิบเก้าสิบเข้าใจไหมลูกอืม
สาธุสาธุค่ะ
เออนั่นล่ะ มันจะถือได้มือบุญห่วมถังนับกันเด้ออือนั่งล่ะว่าพ่อ ถูกแล้วล่ะว่าขันว่าอืม บ่ให้งวดหนึ่งนะ จะเอาทองที่พ่อไปขายเหมือนว่ากัน คือใจร้ายโอ้ยืม
ครับปู่
พ่อคือไปบอกร้านทองเลยอืม
บอกวางได้ปู่
ไม่ต้องรับอืมมันเป็นทองปลอมหมดอืม
บ่ต้องรับ เออ
หากเบิ่งบ่เคลียไปคือบอกพ่อกะแก่ได้คือกัน
ครับ
เขาจ้างก็บ่รับหรือว่าถือจับพ่ออืมคือนั่งล่ะ ขายเอาทองปลอมไปขาย
ค่ะปู่
<chuckles>
แม่งบ่ยืม
ครับปู่
คือจับแม่งไม่โคตรถือจับแน่หรอกเพิ่น
มีคนถูกจับแน่บ่ปู่
มันคือจับแท้ จังไงจะเขียวทองพอไปขายอืม อืมขายบ่ได้ขายบ่ได้อืม
ไม่พูดอีกจ้ะ
อืมเอาไปก็ถือจับทันที แม่งบ่ยืม
ครับปู่
ขายไม่ได้อืมพอถือไปช่างร้านทองไว้มั้งอืมขั้นหน้าแบบนี้เด้อ เอออ้วนอ้วนจังคืออืม น้ำหนักเก้าสิบอืมเก้าสิบเนี่ย เออ ขั้นมาเนี่ยอย่ารับเด้อเพราะว่ามันเป็นของปลอม ให้ ตำรวจจับเลยพอถือแก่งจับเลย อืมพอถือแคบหน้าจอไว้เลยอืม
ครับปู่
หน้าจังคือละอืมหน้าผู้จังคือละ ห้ามรับเด็ดขาดพอถือว่าจังคือ
อยากอยากนะ
<chuckles>
อืม เอาใครจะแน่กว่ากันนะอืม
ครับปู่
รับรองว่าแม่คู่ ไม่ได้จำแน่นอน ไม่ได้ขายแน่นอนเพราะว่าพ่อกันทุกประตู
กันทุก
แม่นบอกอืม
ปู่กันทุกประตูแล้วบ่ได้จำแน่นอน
แน่นอนพอกันมา
ขอบคุณ
อืมคักแน่ว่าอืม
ครับปู่ คักแน่ครับ
ผู้ใดถึงมาฉลาดเท่าพอเด้อ
ครับ
อืม มันจะยืมมาหนังงูหลายนะ บ่หูจักอื้อหยัง
โง่แล้วปู่เก้าสิบต้นหนึ่งนี่แหละ
อืมคือราโชกันก็คือแม่อืม มันหยังตัวอืม การนั้นว่ามันเก่าทึบตัวเนื้อมาถึงมันเงยกันตั้งแต่เงินเรื่อง มันบอก
ครับปู่
อืมมันล่ะให้อื้อร่างล่ะ
เก้า
ถามว่าอื้อร่างคือว่าอื้อคือได้มาหรือบ่มามากกะเรื่อง
ได้มามากกากกันบ่ปู่
มากค่ะ
สงสัยได้มาก่อนหมู่ดิ
งวดสิ
สา
ว่าแล้วยังคือได้มาอีกดิ
มานี่
ธุพ่อสา
ป๊าด
อืม
ธุสาธุ
ได้มาอีกดื่ม
ครับ
แห้งเฮ็ดแห้งงามเลย
แฮ่งเฮ็ดแฮ่งยามแม่นบ่ปู่
เออเอาต้นไว้ขาเลยล่อเลยเฮ็ดต้นล่อเลยดื่ม
มา
ครับ
อืม
มาจนกว่าสิเบิดหนี้ล่ะค่ะ
<laughs>
อืมร่องเบิ่งเถอะแล้วเรียนกับไผบ่เรียนบ่เรียนกับพ่อเนาะอืมเนาะ
ปู่
ครับ
มันต้องเป็นการขาดลูกร้านพอมาด้วยความจริงใจถามว่า
เรื่องของหัว
เออนางคือว่าเออกับมือโชคมือราบไม้มือเคาะเข็นเว้นหายไม้มือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
คือได้โชคได้ราบก่อนไงพ่อ
สาธุสาธุสาธุ
งวดถึงมานี่ก่อนไงก็เการ้ายเท่าเดิม
ครับปู่
ไปร้ายเท่าร้า
ครับ
เออถือกลับเออพอบอกกลับมาด้วยคำมือคุณเรื่องจะถือกลับว่าขันว่าอืม
ครับ นอนเฝ้า
ถือกลับคำคำคุณละอีพอว่าขันเออถือกลับจากโมงพอก็เลยว่าจังคือถือกลับสองโมงครึ่งอืมสองทุ่มครึ่งอ่ะนะคือสองโมงครึ่ง
สอง ครับผม
สองทุ่มครึ่งเอออึ้งนั่นแหละคือคือเครื่องเด้อบ่า
ครับ ปู่สิส่งคัก
คือเครื่องเลยคือ
ครับปู่
เดี๋ยวอืมร้านโทรศัพท์พ่อโทรศัพท์พ่อตรงไหนอืมเดี๋ยวพ่อจอดค่ะอืมมันต้องใจร้อนนะลูก
สิจองเครื่องให้ติปู่
ฮัลโหลเออเออสนามบินเหรออืมเออเออนายแดงใช่ไหมรับโทรศัพท์พ่อน่ะอืมเอาแดงบ่แดงบ่อืมเออเอานายดำไม่อยู่บ่อืมอยู่กับนายแดงเนาะอืมอ่าพ่อจองได้ไหมเครื่องบินน่ะขึ้นตอนสองทุ่มครึ่งน่ะอืมสองทุ่มครึ่งเออกับปู่ตาน่ะล่ะโทรมาน่ะล่ะครับประจำเก้าเก้าน่ะล่ะอืมลูกหลานมาอืมเขาถือกราฟอืมเขาบ่มือรถคือเขาถือซื้อเครื่องกันเลยอืมเขาถือขึ้นเครื่องหมดเลยสองทุ่มครึ่งอืมมือร่ำไหนเลยระหว่างฮะว้ามือร่ำเดียวนั่นน่ะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าว่างก็ดีป่ะโธ่เรื่องถึงเรื่องเขาว่าปกติขั้นโทษชาก็หนึ่งเต็มเขาว่าเต็มว่ากันว่าอืม
ปกติอยู่แม่นบ่ปู่
เออเอากันคือสองทุ่มครึ่งตรงบ่ตรงวะว่าตรงคักว่าคันลืม
ครับปู่
อืมคือเอียงเอียงมากจักนอว่าตรงคักอืมมันมันคือเอียงเออหาลังเทือกกับว่าคืนท้องทุ่มถามถือบอกเออพอหาลังเทือกกับท้องทุ่มที่สิบเก้าไปจังค่ะมาค่ะอืม
<chuckles> โอ้ เลยขึ้นไปจักหน่อยแม่นบ่ปู่
เออท้องทุ่มที่สิบเก้าบ่ถึงสามสิบคักเนาะอืมที่สิบเก้ามันบ่บอกอืมอืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาเตรียมตัวได้ท้องทุ่มไปนั่นน่ะอืมอืมแล้วเปล่าปีเด้อล่ะอืมท้องทุ่มใส่อื้อนั่งถือว่าเลยอืมไปทาอยู่นั่นน่ะอยู่สนามบินอืมอ้าวขั้นไหนขั้นไหนบอกมาเดือๆอืมมันคือเก่าเถอะรถขั้นอืมเครื่องบินร่ำเก่าเครื่องบินร่ำเก่ามาเออ
เครื่องบินลำเก่า
อืมตื้อลงท้ายด้วยเก้าเกิดอืม เก้าเก๊กลงท้ายด้วยเก้าเก๊กนางบอก อืม เออ เท่าไหร่ละบาทนี้ค่าจองตัวน่ะเบอร์เก้าเก๊กน่ะ อืมจะเอาเครื่องแล้วเด้ออืมลูกหลานเขามาทำบุญ
<chuckles>
เออครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละขั้นของอีพอว่าค่ะอืมอืมอ่ะ บ่ให้กับบ่ได้เนาะลูกเนาะว่าเป็นหยังอ่ะครึ่งกับครึ่งอืม เอออ่ะคือว่าจังไรอืม เท่าไหร่กับบาทจองตัวเท่าไหร่ก็ ป้าสิบเก้าบาทนั่นคือ
สิบเก้าบาท
มันคือถือแค่เรื่อง
ถูกแม่นบ่ปู่
ตกลงตกลงเอาเอาเอา สองทุ่มเนาะสองทุ่มเกือบครึ่ง สองทุ่มเกือบครึ่งเนาะ เอออ่ะอ่ะแค่นี้เออลงไว้เด้อคือว่า นางเท้าถือว่าลือนามสกุลอะไรนะ
จันเพ็งค่ะ
จันเพ็งเออคือคืนเครื่องสองทุ่มเกือบครึ่งเด้อ เออกองไว้เออเครื่องดื่มเบอร์เก้าเกือบเนาะ เบอร์เก้าเกิดจองตัวราคาอืมราคาสิบเก้าบาท อืมเอาโอเคตกลง เออหาบ่ได้ดอกเอาเอาจังไทยไหนแล้วแดงเด้อบอกได้ดังมากเลยอืมอืม เออหาเขาถูกเขามาก็คือหายก็บอกแกอยากได้แล้วเขาใจตู้ใจเกียงโอ้ ถ้าเอามาว่าที่หนึ่งอืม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 อ่ะโอเคแค่นี้จบค่ะอืม อืมอ่ะ ได้แล้ว เตรียมตัวแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เตรียมตัวตั้งแต่ เอาจังคือของทุ่มมันถือว่าท่านเตรียมตัวว่าจะวิ่ง
ตะเว็นเลยบ่ปู่
เด้อ มันถือโก๊กเครื่องนะ
ครับ
อืม จองไว้แล้วอืมเบอร์เก้าเจ็ดอืม ราคาจองตัวสิบเก้าบาทลืม
ครับ
ถือค่ะหาบ่ได้เรื่องถือค่ะพอ
หาบ่ได้แม่นบ่ปู่
ถือค่ะอืม เขาบ่ลดพ่อแล้วเขาว่ารถบ่ได้สิบเก้าก็ถือว่าสวยงามแล้วเขาว่า
ครับ
อืม อ่ะเอาตามมือแล้วมือแรงแล้ว
ค่ะค่ะ
อย่าลืมเด้อลูกเด้ออืมก่อตัวให้เรียบร้อยอืมไม่มีปัญหาเห็นไหม
ค่ะ
แต่ว่าวันที่หนึ่งหลังวันที่หนึ่งมา คือได้ขึ้นต้น ผ้าป่าเขาเรียกผ้าป่า
ครับ
เก้าสิบต้น
ค่ะ
แล้วลูกเด้อจำไว้เด้อ
ค่ะค่ะ
ขั้นอยากได้หลายต้นอืม เพราะว่าไข่คนถึกน้ำแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เออผู้ละหาระทึกหอยแข้งกันไป แค่เก้าสิบต้นแค่นั้นอีแล้วก็ก่อน
ค่ะปู่
ที่เอาน้ำเขาบ่อยู่
เอาจ้ะปู่
เอาจากต้น
เอาแล้วแต่ปู่จะให้จ้ะปู่
เอาเก้าถือ
จ้ะ
อืม มา เอาเก้าถือนะ
ค่ะปู่
อืม อ่าของใครอีก